สวัสดี FC ครับผม ทุกค่ายทุกช่องนะครับ วันนี้เขาบอกว่า L5018 ไม่ค่อยจะแรงไม่ค่อยจะกล้าที่จะ ขุด แบบลูกรังเยอะๆอย่างนี้เอามาดูเลยนี่ ไถให้ดูเลยนะครับ ครับ แบบดินแบบกรวดดู นี่ดูนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ ในการกรีดในการไถลูกรังนะครับนี่ เพียวๆนะครับ มาดูนะครับ เป็นยังไงนะครับ ดูอะแต่มันลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ พึ่งรดน้ำแล้วจะลื่นนี่ มาดูสดๆเลยนะครับผม โอ้ โหดมากเลยครับ นี่ครับ
งับเจ๊ไงนะไอ้ว่าเป็นตุกหลับ
หนูเลี้ย ดูนะครับ
การเรื่องด้วย
เจ้าของให้ด่าเนื้อเลยท่าลบกินหนึ่งบอง นี่ ไอ้ต้นกล้วยก็เสียดายสมัยให้มาเข้ามาไทยเลยมาเสียดายโอ้ ดูอันตรายนะครับลื่นโอ้ย โอ้โห ถ้าไม่ฝีมือนี่สมัยนะ ต้องใช้ฝีมือด้วยนะครับโอ้โห <laughs> สุดยอดสุดยอด เอามาดูช็อต2ต่อนะครับเฮ้ย กระจายกระเด็นกระโดดหมดนะครับ นี่มาดู ใกล้ๆเลยครับโอ้โห เป็นดินลูกรังนะ เฮ้ยโหดโหดโหด มาเออตก เฮ้ย ทะลุช็อตเลยนู้ ดู ความโหดความแรง ระวังตกสาเด้อมันได้มันลื่น ใครว่าไม่เข้าดูเลยนี่กระจายหมดนี่ ดูให้ดูสดๆเอา โอ้โห เอ้ย มือจอมือจอมือจอโอ้โห มีทีนี้ทีเดียวนะครับผมอู้ บองเอ้ยเพียงเดินตามบิติคลาย ดูว่าเสียงเกรบกรอบ โหดยิ่ง นี่ดูนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ ดูสะกอนโอ้ย โหดมากครับนี่ ใครว่า50ไม่แน่นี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 ่ เฮ้ย แบบเก็บฟันเลยนะครับโอ้ เฮ้ย เจ้าของที่พอใจเนี่ย โหดจริงโหดจังนะครับนี่ ปั๊บ นี่ ของจริงนะครับนี่ของจริงเลยเด้อครับ มือว่านู่นนู่นนู่น เอ้ย โอ้ โอ้ เสียวเพชรฟันเลย เอ้ย อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม จะได้เปิดหูเปิดตานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูเลยครับ บรรยากาศ แบบ ซิ่งซิ่ง เอ้ยดูอ่ะ สกิลที่ไม่หมดเลย ฟันไปหมดเลย เอ้ยสุดยอดสุดจัดสุดจัด มันต้องอย่างนี้มันรับงานแล้วต้องทำให้เต็มที่อย่างนี้แหละ ไม่ใช่เต้นตูดเต้นตูดแบบนี้ เรามาดูสับอีกรอบหนึ่งเอ้ย โอ้ย ทำไมทำได้นี่นี่ โหดสุดแล้ว อันนี้ดินจะชุ่มจะสาดนิดหนึ่งอันนี้ เปิดน้ำทิ้ง โอ้ดูตรงนี้แข็งโป๊ก เตือสมองหมด ดูไป ลูกรังลูกรัง เตือหมด ที่สุดที่สุด สับสองด้วยนะสับให้สองด้วยนะเอาตีบัดนี้ เฮ้ย โหดเกิน อันนี้สับสอง อ๋ออย่างนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว จะไม่มี ดูช็อตสองต่ออันนี้คลิปหนึ่งก็ ปิดทำการเท่านี้ก่อนนะมันจะยาวเกินครับขอบคุณ FC ท่านที่ ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยผมครับจะได้ เปิดหูเปิดตานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ